ปัญหาการหุงข้าวบูดจะหมดไปนะคะ ถ้าเราหุงข้าวด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Rung Tips มีวิธีการหุงข้าวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวบูดง่ายนะคะ หลายคนอาจจะประสบปัญหาหุงข้าวตอนเช้า ข้าวเหลือถึงตอนเย็นข้าวก็บูดนะคะ หรือว่าหุงตอนเย็นข้าวเหลือถึงตอนเช้าข้าวก็บูดนะคะ เรามีวิธีการง่ายๆมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ข้าวของเราไม่บูดนะคะ ใส่ข้าวลงไปในหม้อในปริมาณตามที่ต้องการเลยค่ะ แล้วก็นำข้าวไปล้างทำความสะอาดนะคะ หรือว่าซาวข้าวตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตามปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะหุงนะคะ ให้ใส่สิ่งนี้ลงไปค่ะ นั่นก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็หุงข้าวตามปกตินะคะ แล้วข้าวก็ไม่มีรสชาติเปรี้ยวด้วยนะคะ อย่าลืมลองทำนะคะ วิธีการนี้ง่ายสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยค่ะ